เจริญสุขเจริญพรคุณพ่อคุณแม่ ญาติโยม เขตนี้อยู่ป่าดินี่ ออกธุดงค์ มานอนป่า ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ที่นี่ก็ได้สรงน้ำใครอยู่มีน้ำคลองอยู่ น้ำห้วยน้ำคลองก็มีอยู่พอได้สรง บ่มีห้วยมีห้องแล้วโอ้ยยากเติบ พูดแล้วเข้าไปรอดอยู่ในป่าพูดแล้ว แล้วก็ออกมา ลงตะเวนพร้อมสิขึ้นโอ้ยบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเย็น ฟังเสียงนกฟังเสียงคูนาห้องธรรมชาติของเขา อีกด้านหนึ่งก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ด้านนี้ก็เป็นป่าที่เขาไปพัก แรมมื้อคืนนี่นอนอยู่ที่ป่า และถ่ายบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง แล้วว่าสิออกจากดึกไปจัก 4-5 มื้อ จังสิกลับวัด ซุมื้อนี่ป่าดงดิบบ่มีคือเก่าได้ไง <laughs> ป่าดงดิบไม่มีเหมือนเดิมน้ำโคก ใหญ่ๆแท้เขาก็ไปปลูกยางเบิด คันว่าขึ้นภูสั้นสร้างก็สิไล่เสียก็สิคาบ เจ้าหน้าที่เขาก็บ่ให้เข้าไป ก็ต้องอาศัยป่าธรรมชาตินี่ละ ป่าละเมาะเป็นโจรป่าละเมาะดิ โจรป่าใหญ่ดิ ถ่ายบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศภาคเช้า หลังตื่นขึ้นมาแล้วก็สรงน้ำ มีน้ำห้วยน้ำคลอง ก็ได้ล้างได้สรงอยู่เด้โยมพ่อโยมแม่ ห้วยเขาเจ้าล่องขอก ลอกไว้ให้แล้ง อีกด้านหนึ่งก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีเด้ยามมื้อเช้าเนาะคุณพ่อคุณแม่ ด้านทางนี้ก็สิเป็นป่าละเมาะนั่นบ่ ป่าที่เขาไปนอน ก็มีป่าซับนี่ละ เฮ็ดเป็นภูเป็นป่ามาเนี่ยหนาเนี่ยบ่มีแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่มันเบิดแล้ว สิไปปักป่าใหญ่ในสวนยางเขาเจ้าก็บ่ให้ไปเด้เขาเจ้าย่านไปขี่ไปถ่ายในสวนยาง <laughs> เอาเที่ยวให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง คิดว่าสิออกจากอาทิตย์หนึ่ง7 มื้อหรือ8 มื้อนะคุณพ่อคุณแม่ อยู่วัดมันก็ฮ้อนก็เอาก็เลยจาริกไป อยู่ป่าพักนำต้นไม้ต้นไหลไป ตื่นเช้าล้างหน้าสรงน้ำแล้วก็ที่เข้าไปบิณฑบาตพอได้ฉันแล้วก็ไปเรื่อยๆ ขัดเกลากิเลสละกิเลสเจ้าของออก บ่ให้หลงมัวเมา ตั้งตนอยู่เสมอว่าเจ้าของเป็นหยัง หัวโล้นห่มเหลืองโกนคิ้ว หรือยังอยู่ ทำหน้าที่หยัง อย่าให้หลง อยู่วัดอยู่วาหลาย ความคิดความอ่านมันปู้ตั๊ว จักหน่อยก็สิคิดฮอดผู้สาวเด้ ผู้สาวเด้ คือจั่งข่าวๆ เลยเนาะ แม่ใหญ่ <laughs> อาจสิยากอีกเด้ เกิดเป็นเรื่องเป็นราวอีก เอา เฮาเป็นพระเป็นสงฆ์รักษาวินัย ขัดกิเลสเอา ออกมาจากโลกสวยงาม อยู่ตามธรรมชาติ เป็นการฝึกจิตฝึกใจเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เฮ็ดนี่ก็ถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ไม้กันสั่นก็บ่ได้เอามานำ คงสิเบิ่งได้อยู่ดอกเนาะ ด้านนี้เป็นป่าละที่เขาไปพักนะ คุณพ่อคุณแม่เห็นบ่นะ เป็นห้วยเป็นหนอง มีน้ำอยู่ พอได้สรงได้อาบ เอาอนุโมทนาสาธุเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้แน่ละ เบิ่งแล้วก็ได้ อนุโมทนาสาธุ ก็สิจาริกไป เวลาเจนสงกรานต์แล้ว เวลาสิกลับวัดกลับวา ศึกษาไป ธรรมะไปสละ หาไปสละเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ อนุโมทนาสาธุ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเถิด ขอเจริญพร